สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ยี่ห้อ Sonoff รุ่น Basic R2 เข้ากับตัวแอปพลิเคชัน Ewelink นะครับ อันดับแรกครับให้ลูกค้า ป้อนไฟไปที่ตัว Basic R2 ที่ช่อง Input นะครับ เมื่อลูกค้าจ่ายไฟไปแล้วลูกค้าจะสังเกตเห็นสัญญาณไฟกระพริบนะครับ จะกระพริบ2ครั้งแล้วก็ติดค้าง1ครั้งนะครับ อันนี้เป็นสถานะพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าของลูกค้าไม่ได้กระพริบแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นการกระพริบเป็นจังหวะแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้ากดค้างไว้ที่ปุ่มนี้ประมาณ 7 วินาทีนะครับ ลูกค้าจะสังเกตเห็นการกระพริบเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นกระพริบ2ครั้งแล้วก็ติดค้าง1ครั้งนะครับ อันนี้พร้อมสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้ากลับมาที่สมาร์ทโฟนครับ ไปที่ตั้งค่าครับ ให้ลูกค้าเลือกจับ Wi-Fi ตัวที่เป็น 2.4 กิกนะครับ แล้วก็กลับมาที่แอปพลิเคชัน Ewelink ครับ ลูกค้ากดบวกด้านล่างนะครับ แล้วก็กด Quick Pairing ครับ กด Add One Device ครับ แล้วก็ตรงนี้ขั้นตอนนี้ให้ลูกค้าใส่รหัส Wi-Fi ของที่บ้านลูกค้านะครับ แล้วกด Next ครับ รออุปกรณ์ทำการจับคู่สักครู่นะครับ อันนี้ก็จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ